ให้ราษฎรสามารถทำกินได้ ซึ่งมีราษฎรแจ้งสิทธิ์ทำกินมาแล้วรวมทั้งสิ้น 10,000 กว่าไร่นะครับ พื้นที่ที่ทำกินร่องรอยทำกินอันเนี้ยถูกตามกฎหมายก็คือได้ยกเว้นตามมติครม.ปี 41 นะครับ ส่วนพื้นที่ดำเนินการเนี่ยเขาก็ไปซื้อจากคนอื่น ซึ่งผิดเงื่อนไขก็คือเปลี่ยนมือนิดเดียว ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่บุกรุก
ของประเทศไทย จึงกำหนดนโยบายให้ดำเนินการยึดคืน พื้นที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศ
ในการ ในอำเภอ ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรี ได้มอบลุก ปลูกยางพาราในเขตป่าสงวนแห่งชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
ครับเข้าประจำที่ครับ
ที่เขา
การวันนี้นี่ ตรงไหนดี
กองทัพภาคที่ 3 ในวันนี้นะครับก็เป็นการที่จะสนับสนุนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคือผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์ที่ 11 แล้วก็ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลกในการที่จะทวงคืนผืนป่านะครับตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเราคงจะมาสนับสนุนในเรื่องของเพื่อให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องได้บังคับใช้กฎหมายที่ มีอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ในพื้นที่ปัจจุบันนี้ในพื้นที่ที่เราดำเนินการวันนี้ศาลได้ตัดสินคดีได้สิ้นสุดแล้วศาลปกครองก็ยกคำร้องแล้วเราก็จะมาสนับสนุนในการที่จะให้ส่วนการพลเรือนสามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายให้เป็นดำเนินการตามกฎหมาย แต่ในส่วนที่จะต้องทำต่อไปคือเมื่อเราตัด พื้นที่ที่ตัดทำลายแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องตัดในส่วนตัดทั้งหมดหรือบางส่วนก็ตัด 60% เหลือไว้ 40% ก็จะนำพวกภาคเอกชนแล้วก็มวลชนรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยท่านผู้ว่าเนี่ยครับก็จะนำมาปลูกป่าทดแทนนะครับเพื่อสร้างป่าที่สมบูรณ์ให้กับชุมชนต่อไปครับ ตอนนี้ไม่ไป เอาพวกพี่เอาเจ้าก่อน